สวัสดีครับผมช่างทัศน์นะครับ ช่างทัศน์ทำได้ทุกอย่าง อันนี้ผมจะมาเช็คตัว เขาเรียกอะไรนะ ตัว MAP Sensor เรือนคันเร่งนะครับ พอดีรถของผมจะเป็นคลิกนะครับคลิก 125i มัน สตาร์ทแล้วเหมือนคันเร่งมันค้างครับ เดี๋ยวมาพูดถึงตัวเรือนไอเซ็นเซอร์เรือนคันเร่งของมอเตอร์ไซค์สักนิดหนึ่งก่อนนะครับก่อนที่จะไป วัดโวลต์กันนะครับ <coughs> ก็คือตัว เซ็นเซอร์เรือนคันเร่งอันนี้นะครับของผมมัน ของคลิก 125 นะครับ เราซื้อ มาจากไหนก็แล้วแต่นะครับแต่ผมสั่งจากแอปนะครับLazada มา ก็ ซื้อมา ใช่ว่าเราจะซื้อมาแล้วเอาไปใส่ในตัวรถก็คือมันใส่ง่ายครับมันเนี่ยครับ รูน็อตมันจะ น็อตตัวเดียวนะครับกับแจ็คตรงนี้นะครับบีบแจ็คก็ดึงออกแล้วขันน็อตออกนะครับ ใช่ว่าจะใส่ไปแล้วแล้วมันใช้ได้อย่างของผมเนี่ยใส่เข้าไปแล้ว ปรากฏว่ามันก็เร่งนะครับ คันเร่งเหมือนคันเร่งค้างเลยครับสตาร์ทรถปุ๊บมันก็จื๊บแบบลากยาวเลยนะครับผม ก็ซื้อมา แต่มันก็เป็นบางตัวนะบางครั้งอ่ะบางทีซื้อมาก็ใส่ไปก็อาจจะใช้ได้เลยแต่มันก็ส่วนน้อยนะครับ ส่วนน้อย ก็คือวิธีแก้ก็คือก็ต้องมาตั้งองศามันให้ได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปตั้งองศาให้ดูนะครับว่าตั้งยังไง ตั้งข้างนอกเสร็จ แล้วเวลาเราไปเสียบเข้ากับตัวรถนะครับ ขันน็อตก็อย่าเพิ่งขันแน่นนะครับก็ต้องไปตั้งที่ตัวรถอีก นะครับแต่ตั้งในตัวรถเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะครับอย่าให้สายไฟมันไปแตะไปอะไรไปโดนกันเด็ดขาดนะครับแล้วเดี๋ยว มาดูการตั้งของผมนะครับเดี๋ยวผมตั้งข้างนอกก่อนนะครับมาดูกันครับ เหมือนคันเร่งมันค้างมันก็ตื้อไปเลยนะแล้วทีนี้ผมซื้อตัว MAP Sensor ตัวนี้ครับ มาเปลี่ยนใหม่ก็ ยังไม่หายนะครับผม ก็ยังไม่หายก็ทีนี้ ผมก็ไล่คือถอดตัวลิ้นที่เปิดนะตรงนั้นเอามาล้างแล้ว ก็ยังไม่หายทีนี้ผมก็เลยลองมาดูตัวนี้นะครับลองมาวัดไฟ เซนเซอร์ตัวนี้นะครับเซนเซอร์ตัวเช็ค คันเร่งนะครับไฟมันจะมาเลี้ยงเซนเซอร์ตัวนี้ครับ5โวลต์นะครับผม5โวลต์ก็คือเวลาใส่มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าใครเป็นช่างก็จะรู้เนาะ น็อตมันจะมีตัวเดียวนะครับน็อตจะมีตัวเดียว ก็ส่วนแจ็คก็จะเป็น3ขาแบบนี้นะครับ ก็เวลาใส่ก็ใส่เข้าไปแล้วก็เสียบแจ็คอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ แต่ทีนี้ของผมมันละมันค้างคันเร่งมันค้าง ผมก็เลย ถอดมาจะเช็คนะครับ ก็คือพอดี ผมมีตัวแจ็คแบบนี้นะ ของพวกจำพวกเครื่องถ่ายเอกสารนั่นนะครับ ผมมีแจ็คเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับผมเลยเอามาดัดแปลงนะครับ แต่เราต้องดูด้วยครับว่าเส้นไหนไฟเข้าเส้นไหนไฟออกเส้นไหนลบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผม ดูมาแล้วก็คือข้างบนเนี่ยครับเนี่ยมันอยู่แบบนี้นะ มันจะแปะเข้าไปกับตัวเครื่องนะครับ แบบนี้นะขันน็อตก็คือตัวบนจะเป็นตัวจ่ายไฟเข้าไฟ 5 โวลต์นี่แหละจากแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์อ่ะตัวบนจะเป็นสายไฟเข้า ตัวกลางจะเป็นสายไฟออกนะครับ แล้วก็ตัวล่างจะเป็น ground นะครับ ผมก็เลยเนี่ยได้ตัวนี้มาพอดีเลยนะครับอ่ะ จะลองดูนะ ผมก็ทำประมาณนี้แบบบ้านๆเลยนะครับ มิเตอร์ reset มิเตอร์ก่อน ใช้มิเตอร์ตั้งย่านมิเตอร์ไปที่ DC นะครับผมจะเสียบแบบนี้เลยนะครับ พอดีมันเข้ารูพอดีเลยนะครับ ผมดัดแปลงเอานี่เสียบเข้าไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวนะ มิเตอร์เนี่ยสายก็คือตัวผมจะใช้ตัวอะแดปเตอร์นะครับ ก็คืออะแดปเตอร์ตัวนี้ครับต้องดูด้วยนะครับว่าจ่ายไฟมาเท่าไหร่ ตัวนี้อะแดปเตอร์ตัวนี้จ่ายไฟมา 5 โวลต์พอดีนะครับ ก็ ส่วนขั้วอะแดปเตอร์ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็คือเป็นรูเนาะ ก็คือรูข้างในเนี่ยมันจะเป็นไฟบวกนะครับ ส่วนรอบนอกนี่จะเป็น ground ผมก็เลยเอาสายไฟเสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้เสร็จแล้ว ผมใช้ ตัว มิเตอร์สายดำมาคีบตรงนี้นะครับ ก็คือมันเป็นลบนะครับ ผมจะเช็คว่าไฟมันเข้าออกเท่าไหร่ แล้วผมมีตัวคีบแบบนี้ด้วยนะครับ ผมก็จะมาคีบลบตรงนี้อีกรอบนึง ปุ๊บเสร็จแล้ว เรามาดูตัวนี้ลบมันอยู่ข้างล่างนะครับ เส้นล่าง ผมก็จะมาคีบลบนี่เลย นะครับ คีบลบนี่เลย เสร็จแล้วส่วนไฟบวก มันจะเป็นแจ็คแบบนี้ผมก็เลยเสียบเข้านี้เลยง่าย ๆ ดีเนาะ นี่ครับประมาณนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับทำอย่าให้สายไฟมันโดนกันเนาะ อันนี้ผมเอามาทำข้างนอกเนาะมันจะได้ไม่ วิ่งเข้าไปในกล่อง ECU ของมอเตอร์ไซค์อ่ะ นี่ส่วนเส้นกลางนี้เอาเส้นสายบวก มาคีบเมื่อกี้นี่นั่นไปอ่ะประมาณนี้นะครับ ก็อย่าให้มันโดนกันนะนี่ แล้วก็ส่วนอะแดปเตอร์ตัวนี้เราก็เสียบปลั๊กได้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้แล้วตั้งโวลต์ไปที่ DC แบบนี้เราดูซิว่าไฟมันออกมาเท่าไหร่ เพราะว่า <coughs> ผมใส่ไปแล้วมันคันเร่งมันค้างนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบไฟแล้วนะ เสียบอะแดปเตอร์แล้วนี่เห็นไหม <laughs> ดู ไฟมัน5โวลต์เลยนะครับจริงๆแล้ว ตัวเนี้ยเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ย ใส่เข้าไปในตัวรถเนาะ มันจะต้องโวลต์มันจะต้องอยู่แค่คือเรายังไม่ได้บิดคันเร่งใช่ไหม โวลต์มันจะต้องอยู่แค่ 0.4548 อะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวนะผมจะทำให้ดู ไขควงอยู่ไหน นี่อ่ะนี่นะ เนี่ยผมใส่ไปปุ๊บมันอยู่ที่5โวลต์เลยนะ แต่จริงๆแล้วมันจะต้องอยู่ ประมาณ0 จุดนี่ นิดเดียว เนี่ยนะประมาณเนี้ยครับเนี่ยครับ อุ้ย จริงๆมันจะต้องอยู่ประมาณนี้นะครับเวลาเราใส่ไปแล้วเสร็จปุ๊บเวลาเราบิดคันเร่ง เวลาเราบิดคันเร่งโวลต์มันถึงจะต้องขึ้นนะครับเวลาเราบิดคันเร่งนะใส่ไปแล้วบิดคันเร่งมันก็จะบิดนี่บื้ออย่างเงี้ยนะครับ บิดไปบิดไปไปไปเนี่ยโวลต์มันต้องขึ้นอยู่อย่างนี้นะครับไม่ใช่ใส่ไปแล้วเป็นแบบนี้ <laughs> โอ้ยคันเร่งค้างนะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะต้องตั้งใหม่นะ ตั้งให้มันอยู่4 4 5 4 6นี่ประมาณนี้ ใส่เข้าไปฮะให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับ 0.46 โวลต์นะครับประมาณนี้เลย เป็นตั้งหลายช่างประกอบ power amp ยังไม่เสร็จเลยนู่น <laughs> power amp นะครับผมเราต้องมาซ่อมรถอีก เอ้ย ซ่อมรถไม่ซ่อมไม่ได้เพราะว่าต้องไปทำงานซ่อมเครื่องถ่ายเอกสารข้างนอกอีกนะครับ ครับหลังจากที่ผมเช็คข้างนอกแล้วผมเอามาใส่ในตัวรถก็ต้องเช็ค ในตัวรถอีกนะครับผมแต่ช่วงเช็คในตัวรถก็ระวังสายไฟนิดนึงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาตั้งในตัวรถคือเวลาเราใส่เข้าไปอย่าเพิ่งขันน็อตแน่นนะครับ คลายออกมานิดนึง ปรับองศาเนี่ยผมใส่ไปได้อยู่ประมาณนี้ครับแต่ เดี๋ยวเรามาตั้งเดี๋ยวผมจะไปตั้งตัวคันเร่งช่วยอีกทีหนึ่งนะครับผมได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับผมเดี๋ยวผมจะไปตั้งตัวคันเร่งนะครับแต่ตอนนี้ก็คือ จะขันน็อตยึดเอาประมาณนี้ก่อนนะครับ พอขันน็อตยึดเสร็จก็ผมจะมาทำการรีเซ็ตตัวคันเร่งนี่แหละครับด้วยการเอาสายไฟนะครับมาจ้ำใส่ตรงนี้นะครับผมจ้ำใส่ฝั่งขวามือเรานะครับสังเกตตัวปุ่มนะครับ แล้วก็มาบิดคันเร่งให้สุดนะครับแล้วก็มาเปิดกุญแจ ให้ไฟมันกระพริบช่วงที่ไฟกระพริบแบบนี้ก็ค่อยๆคลายคันเร่งนะครับคลายคันเร่งออกมาเสร็จแล้วก็บิดกุญแจกลับคืน มาถอดสายออกนะครับถอดสายที่เราจำไว้นะครับถอดออกเสร็จแล้วก็ลองมาบิดกุญแจแล้วสตาร์ทเครื่องดู นะครับ เสียงเครื่องเหมือนจะแรงไปนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตั้งไอ้ตัว เดินเบาเอาอีกทีหนึ่งนะครับประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมขอบคุณนะครับผมที่อุตส่าห์รับชมมาจนจบคลิปครับผมสวัสดีครับ